พึ่งภายในก็คือพึ่งศีลห้าไว้ในใจทำให้มีอยู่ในใจเป็นปกติอยู่ทุกขณะตื่น แล้วศีลห้าเนี่ยมันจะเป็นคุณแก่ชีวิตของเรา นอกจากศีลห้าแล้วต้องพึ่งธรรม ที่เขาเรียกว่าธรรมห้าอย่าง อันที่หนึ่งก็คือ ถ้าไม่ปาณาติบาตเราก็ต้องมีเมตตาทำใจของเราให้มีไม่ใช่ให้รู้นะ ให้ มีความเมตตามีความกรุณา ถ้าเรามีเมตตามีกรุณาอยู่ในใจรับรองเลยเราไม่ไปเบียดเบียนด้วยการฆ่าด้วยการทำลายเขาหรอก ที่เขารบกันที่เขาวางระเบิดกันเนี่ยเพราะเขาขาดศีลห้า แล้วก็เป็นที่หมายได้ว่าตายแล้วไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วครับมันลงต่ำกว่ามนุษย์แน่นอนด้วยเหตุนี้จึงต้องมีความเมตตามีความกรุณา ซึ่งเป็นคุณธรรม นะที่มนุษย์ควรจะต้องมี และอันที่สองก็คือ ถ้าเรามีสัมมาอาชีวะเนี่ย มีอาชีพที่ถูกต้องเนี่ยเราจะไม่ลักขโมยเราจะไม่ไปเอาของที่เขามีเจ้าของแล้วเขายังไม่อนุญาตเราจะไม่ไปหยิบถือโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของ นะครับถ้าเรามีสัมมาอาชีวะถูกตรงเราก็จะเป็นอย่างนั้น แต่คนจำนวน หนึ่งเนี่ย ก็ถือวิสาสะก็คิดว่าไม่เป็นไรนะ เป็นเพื่อนกัน ไปพักแรมไปเที่ยวหรือไปทัศนาจรด้วยกันสบู่อาบน้ำไม่ได้เอามาก็ไปถือวิสาสะใช้สบู่ที่เขามีเจ้าของแล้วโดยไม่ขออนุญาต ถ้ามาปฏิบัติธรรมไม่ขึ้นหรอกครับ <laughs> เพราะไอ้ธรรมข้อสองมันไม่มี มันผิดไอ้สัมมาอาชีวะตัวนี้ และตัวที่สามเนี่ยถ้าเรามีกามสังวรระวังในกาม หูตาจมูกลิ้นกายใจพอได้รับกระทบก็ให้สำรวมระวัง อย่าให้จิตตกเป็นทาสของสิ่งที่ตาเห็น สิ่งที่จมูกได้กลิ่นสิ่งที่หูได้ยินได้ฟัง เราก็เป็นอิสระจิตก็ไม่ตกเป็นทาสเราก็มีกามสังวร เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น อันที่สี่ถ้าเรามีสัจจะ ถ้าเรามีสัจจะการพูดของเราเนี่ยก็ตรงไปตรงมาเลย อย่างผู้บรรยายเนี่ยก็รับปากกับท่านเจ้าคุณโชดก เมื่อพ.ศ. 2518 ก็มาอยู่ที่วัดมหาธาตุตอนนั้นบวชเป็นพระ ไอ้วันสุดท้ายที่สึกจาก การเป็นพระมาเป็นฆราวาสเพราะมันจำเป็นต้องไปสอนที่มหาวิทยาลัย รับทุนเข้ามายังกลับมาจากเมืองนอกแล้วยังไม่ได้ไปใช้หนี้ทุน ก็จำเป็นต้องไปสอน ก็ไปลาสึกจากท่านเจ้าคุณโชดก ท่านบอกกับผู้บรรยายบอกว่า สิ่งที่ได้ไปนั้นเป็นของดีของวิเศษให้เก็บไว้กับตัวตลอดชีวิต ไอ้เราก็รับปากครับ ผมจะเก็บไว้ โอ้พอรับปากแล้วเราก็ต้องหาวิธีรักษาให้ได้ก็คือ ทุกขณะตื่นนะเราก็ต้องระลึกถึงมีสติระลึกว่า สัจจะตัวนี้สำคัญเพราะสัจจะเนี่ยถ้าใครมีสัจจะการประพฤติปฏิบัติธรรมการเข้าถึงธรรมการได้ดวงตาเห็นธรรมมันเป็นเรื่องง่ายๆแต่ถ้าไม่มีสัจจะแล้วยาก สัจจะต้องมีทุกเรื่องเลยยกตัวอย่างเช่นเราจะทำอะไรเนี่ย สมมุติว่าเราจะทำนี่เป็นเวลา1 ชั่วโมงเราก็ต้องทำงานชิ้นนี้ให้ครบ1 ชั่วโมง ไม่ใช่ว่าทำไป50 นาทีมันล้ามันอ่อนเราเลิกอย่างนั้นไม่ทำนะถ้าเรามีสัจจะแล้วเราก็จะทำให้ครบถูกต้องทุกอย่างถ้าอย่างนี้การประพฤติปฏิบัติธรรมมันจะง่าย อันนั้นก็คือว่าถ้าเรามีสัจจะแล้วเนี่ยไอ้วาจาที่เป็นเท็จเป็นอะไรมันก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับ อีกอันหนึ่งถ้าเรามีสติ ที่เขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะเนี่ย ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ไปเสพของมึนเมา นะการที่เราไปเสพของมึนเมาเนี่ยเขาถือว่าเป็นค่านิยมของสังคม เดี๋ยวนี้ไปงานไหนงานไหนก็จะต้องมีไอ้เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เจือปนนะ ด้วยหน้าที่ด้วยตำแหน่งด้วยอะไรเนี่ยเราก็ต้องเสพ ถ้าไม่เสพเราก็เข้าก็เข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ลักษณะอย่างเนี้ยมันเป็นการทุศีลถ้ายังเสพไอ้ของมึนเมา นะไม่มีสติสัมปชัญญะเพราะว่าไอ้ของมึนเมามันทำให้ขาดสติเมื่อขาดสติสัมปชัญญะก็ไม่เกิดขึ้น ไอ้คุณธรรมข้อที่5มันก็ไม่มี ใครผู้ใดก็ตามถ้ารักษาไอ้ศีล5ตัวนี้ให้มีอยู่ในใจอยู่ทุกขณะตื่น รักษาธรรมทั้ง5ข้อนี้ให้มีอยู่ในใจอยู่ทุกขณะตื่น ตายลงในวันนี้เลยสบายมากเลยไม่ไปเกิดเป็นสัตว์ในอบายภูมิ เห็นไหมเราพึ่งธรรมพึ่งศีลเราพึ่งได้จริงๆอ่ะ พึ่งได้แม้กระทั่งชีวิต